เครื่อง tig Eraser ห้าตัวนะครับวันนี้ เปิดตรวจเช็คทีละตัวนะครับ ตามอาการที่เจอครับ
เครื่อง Eraser นะครับ tig รุ่นเก่ากึกแล้วนะครับ hf นะครับ กระโดดลงโครงแล้วนะครับ มองไปเห็นเลยครับไกลๆครับ เอาให้ชัดๆ
อาการก็คือนะครับ เวลาเราเชื่อม ต้องต้องเคลียร์ เคลียร์ทังสเตนนะฮะ ถึงจะเชื่อมถึงจะมีไฟเชื่อมออกมา เพราะว่า hf มันลงโครง ต้องทำการแก้ไขก่อนนะครับ ถึงจะ เอาไปใช้งานได้เรามีวิธีการแก้ไขเบื้องต้นก่อนนะครับ
ครับลองแล้วก็ใส่หุ้มอันนี้หุ้มอันนี้ใหม่นะครับ หุ้มใหม่หุ้มใหม่ เสียบเข้าไปใหม่นะครับ ให้มันของเก่าไม่ให้มันทะลุออกมา แล้วก็ใส่แผ่นนี้ อันนี้ใส่เทสก่อนนะครับ อันนี้แก้ไขแล้วนะครับ เป็นสูตร ดูเห็นไหม
ครับเบื้องต้นก็ถือว่าโอเคนะครับ ครับผมถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตามกด กดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ